ไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยค่ะของนิวนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็ต้องเช็คความสวยกันหน่อย ถึงแม้ว่านิวจะชอบหน้าสดออกจากบ้านนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีบ้างแหละที่จะมีริ้วรอยบ้างหรือวันไหนที่มีสิวแล้วก็ต้องปกปิดกันหน่อย แป้งพัฟน้ำผึ้งทองคำแบรนด์ Aura Rich ตัวนี้นะคะ มีทั้งทองคำน้ำผึ้งแล้วก็คอลลาเจนด้วย ทั้งบำรุงแล้วก็ปกปิดในตัวเดียวเลยค่ะ แค่ tap tap ที่หน้าเนี่ยก็รู้สึกเบาบางแล้วก็ปกปิดด้วยค่ะ ไม่ต้อง tap เยอะเลยนะคะ tap นิดเดียวนี้ของดีต้องบอกต่อเพราะว่ามี เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวก แล้วก็ยังคุมมันด้วย สิบสอง ชั่วโมง เดี๋ยวนิวจะมาลอง test ให้ดูดีกว่าว่าเขากันน้ำได้จริงหรือเปล่า เจน นี่นะคะไม่มีแป้งติดออกมาเลย ใครนะคะที่เห็นคลิปนิวเนี่ยรีวิวตอนนี้นะคะ ก็เอาไปเลยค่ะ โปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แถมส่งฟรีด้วยนะ